แสงแทบหายแล้วนะคะพี่ๆ อันนี้คือใช้คำว่าไม่เกรียมเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห ข้างนี้ก็เหลืองนะคะ ใช้คำว่าเหลืองนะคะ เนี่ยให้ดู และคันนี้ไม่ได้แค่ daylight นะคะ ฟื้นฟูสภาพโคม แตกลายงาด้วย พี่ๆรอติดตามชม หลังจากที่เราทำการอัปเกรด daylight เสร็จแล้ว ฟื้นฟูเสร็จแล้ว โคมจะกลับมาสวยขนาดไหนห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ
อ้าวคันนี้เสร็จแล้วเหรอพี่หอม
อ้าวก็เสร็จแล้วสิพี่ตูนเอาผ้าคลุมเบาะออกจ้า พร้อมส่งมอบนะคะสำหรับเจ้า บี เอ็ม F สิบ นะคะ ก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องข้าวหอมนะคะ พาพี่ๆมาชมนะคะความสวยของน้องหลังจากที่เราทำการอัปเกรดไปนะคะ ซึ่งเคสนี้นะคะ ก่อนมาก็คือมีปัญหาในเรื่องของชุดไฟ daylight เหลืองไหม้นะคะพี่ๆ และโคมไฟหน้าแตกลายงานะคะก็คือก่อนมาน้องข้าวหอมรีวิวให้ดูแล้วนะคะว่าตัว daylight เหลืองไหม้แบบแสงแทบหายเลยนะคะ และโคมคือแตกลายงาเยอะมากนะคะ ใช้คำว่าแบบว่าหนักเอาการเลยทีเดียว แต่ว่าดีตรงที่ลูกค้านะคะ รู้ตัวทันนะคะว่า daylight ยังไม่ดับก็รีบเข้ามาแก้ไขก็เลยไม่เสียตังค์เยอะนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายก็ save ลงนิดนึงนะคะ และสำหรับเคสนี้หลังจากที่เราทำการอัปเกรดเสร็จนะคะพี่ๆน้องข้าวหอมจะพาพี่ๆนะคะ มาชมงานที่ ดี เค ว่าหลังจากที่อัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยคือหน้าตาน้องกลับมาสวยขนาดไหนและสภาพโคมน้องเนี่ยกลับมาใหม่ขนาดไหนนะจ๊ะมาพี่ตูนพามาชมเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่เราทำการฟื้นฟูนะคะ ให้ดูสภาพโคมก่อนนะคะ คือก่อนมาเป็นไงพี่ตูนจำน้องแทบไม่ได้นะคะ ทั้งเหลืองทั้งแตกลายงา แต่ตอนนี้คือโคมใสมากนะคะ เหมือนเบิกโคมใหม่นะคะ แต่อันนี้ไม่ได้เบิกโคมนะจ๊ะ เป็นการฟื้นฟูนะคะ นวัตกรรมใหม่จากทาง ดี เค เรานะคะ ซึ่งหลังทำลายงาหายขาดและโคมกลับมาใสแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ คือใหม่มากนะคะ และมาในส่วนของชุดไฟ daylight กันบ้างนะจ๊ะ อ่า หลังจากที่เราทำการอัปเกรดเสร็จนะคะ พี่ๆสังเกตนะคะว่าชุดไฟ daylight สวยมากนะคะ แสงของ daylight นะคะ ก็คือไม่ออกฟ้าออกม่วง แสงค่า K โรงงานนะคะ และที่สำคัญงานที่ ดี เค เราไม่ฝากรอยนิ้วมือ รอยเศษสำลีไม่มีนะคะ งานใช้คำว่าค่อนข้างละเอียดนะคะ แน่นอนนะคะพี่ๆหลังจากที่ พี่ๆทำการอัปเกรด Daylight ไปกับทาง DK เสร็จแล้วนะคะ ก็คือแน่นอนอยากรู้ว่าสภาพโคมอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าพี่เติ้ลให้ดูเลยนะคะ ไม่มีที่ไหนนะคะ นอกจากที่ DK ให้ดูงานอย่างนี้นะคะ เปิดให้ดูทุกจุดเลยนะคะ ก่อนและหลังทำคือสภาพขอบโคมอยู่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองข้างเลยนะคะพี่ๆอืมอย่างนี้แหละค่ะที่ลูกค้าเลือกที่จะเข้ามาใช้บริการที่ DK นะหนึ่งคืองานค่อนข้างละเอียดหลังทำนะคะ คือน้องหอมกล้าพูดได้เลยว่า เป็นนวัตกรรมใหม่จากทาง DK เรามีที่ที่ DK ที่เดียวที่ทำชุดไฟ Daylight ทำแล้วไม่กลับมาเหลืองไหมใช้ได้ยาวๆนะคะ การันตีเลยว่าไม่กลับมาเหลืองไหมเลยนะคะ หลังทำเรามีประกันให้นะคะพี่ๆมีปัญหาเข้ามาหน้าร้านได้เลย และไม่ทอดทิ้งลูกค้าแน่นอน สภาพโคมนะคะ อยู่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แตกหักเสียหาย และที่ร้านอื่นเขาบอกว่านะคะ คือนี้คือเราก็ไม่อยากโจมตีที่ร้านอื่นกัน แต่ปัญหาก็คือเราต้องให้ข้อมูลอันที่แบบเป็นเท็จจริงกับลูกค้าหน่อยนะคะ คือให้ข้อมูลแบบตรงกับลูกค้านิดนึงนะคะว่าอัปเกรด Daylight ที่พี่ไม่ต้องเปิดโคมนะคะ ก็คือลูกค้าได้ข้อมูลมาอย่างนี้นะคะ ก็คือเคสนี้นะคะพี่ตูนอัปเกรด Daylight ไม่ต้องเปิดโคมนะคะ ก็คือทำยังไงอ่ะพี่ตูนอัปเกรด Daylight ไม่ต้องเปิดโคม พี่พี่มีเวทมนต์เสกแบบว่าตัว Daylight เข้าไปข้างในเหรอคะอย่าไปเชื่อนะคะ คือให้ข้อมูลผิดๆนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจนะคะ ที่อยากจะเข้ามาใช้บริการที่ DK จริงๆนะคะ โทรหาป๋าเดียเขานะคะ ก็คือมีเบอร์เดียวเท่านั้น และไม่มีเบอร์อื่น สาขาอื่นก็ไม่มี มีที่ที่เดียวก็คือ DK สาขากาญจนาภิเษกซอยเก้าเท่านั้นนะคะ เข้ามาพบกับน้องข้าวหอมนะคะ ก็คือยินดีให้ข้อมูลไม่ซื้อไม่เป็นไร และเบอร์ติดต่อก็มีเบอร์เดียว นั่นก็คือเบอร์ป๋าเดียเขานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าโทรเบอร์อื่นและแอบอ้างว่าเป็น DK นะคือ DK เราไม่รับผิดชอบนะคะ และคือชอบแอบอ้างกันเยอะนะคะ ชอบแอบอ้างผลงานกันเยอะนะคะ อย่างที่น้องข้าวหอมบอกว่าแอบอ้างชื่อได้ แต่ผลงานแอบอ้างไม่ได้ งานนะคะ งานที่ DK เราไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ น้องข้าวหอมการันตีเลย งานที่อื่นไม่เหมือนที่ DK แน่นอน เพราะอะไรไงพี่ตูน งานเนี้ยบงานละเอียดนะคะ การบริการนะคะ หลังการขายเหมือนกัน โอ้โห เนี้ยบสุดแล้วที่นี่นะคะ ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะสำหรับเจ้า บี เอ็ม F สิบ นะคะ เดี๋ยวก็เจอน้องข้าวหอมเคสหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า
Yeah. Applying pressure, but I promise they ain't make it then. In their heads, living free, I ain't paying rent. Wake up in the A M making cheese like a.